หมูกรอบสูตรไบรอั้น ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้า เอาทางหนังลงนะครับจังหวะนี้อ่านะครับต้มเป็นเวลาสามสิบนาที โอเคนะครับผมแล้วก็เจ้าเกลือนะครับ เอาเกลือมาทานะครับผมแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะครับผม นะเกลือประมาณนี้ครับผมทานะครับตรงหนังมันนะ
何？
ทาหมดทุกที่นั่นแหละเออทาหมดทุกที่อ่ะ นี่ครับ เอาเกลือ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำส้มสายชูนะครับผม นะ นี่ใส่น้ำส้มสายชูแช่น้ำส้มสายชูห้านาที จะเราจะแบะออกนะครับผม เราจะแบะออกเป็นสองชิ้นนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ตั้งง่ายนะครับผมอ่าเราจะตั้งทางหนังไว้ ตั้งทางหนังไว้อย่างนี้นะครับผม แช่หนังไว้ห้านาทีนะครับเฮ้ยกันนะครับห้านาทีเดี๋ยวเรากลับมา น้ำมันก็น้ำมันเผื่อนนะครับเดี๋ยวซื้อมาคืนเดี๋ยวซื้อมาคืนนะครับผมยืมก่อนนะ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระทะนะครับผมตั้งไฟอ่อนนะครับเอาด้านหนังลงนะครับผม เราจะทอดให้มันสุกเหลืองนะครับผมตักน้ำมันใส่ข้างบนราดข้างบนด้วยนะครับผมเนี่ยตรงหนังเราก็จะเอาน้ำมันมาราดนะครับผม โอเคนะครับผมนะการที่เราจะทอดหมูสามชั้นนะครับมันอาจจะมีน้ำมันกระเด็นใส่เรานะครับผมเราก็ต้องใส่ที่ป้องกันนะครับผมนะ นี่ เวลาทำหมูนะครับผมหมูทอดกรอบเหมือนกันน้ำมันมันจะกระเด็นนะครับผมนะเราก็จะใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ไป โอ้เริ่มเหลืองแล้วจะมาทอดอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะทิ้งให้เย็นแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะครับผม โอเคนะครับผมเราจะ เอาหมากรอบเอ้ยหมูกรอบนะครับออกจากตู้เย็นนะครับผมนะ อ่า นี่นะครับผม มันก็จะ เย็นแล้วเยือกนะครับผม นี่ ก็จะแข็งตัวนะครับเราก็จะไปลงทอดนะครับผมนะ นี่นะครับผมเอาออกจากตู้เย็นนะครับ เราก็มาทอดให้มันแบบ ให้มันเหลืองๆนะครับผม นี่นะครับอ่าทอดเสร็จก็เป็นแบบนี้นะครับผมดูเสียงนะครับ
หมูกรอบสูตรไบรอั้น
อันนี้คือกวนนะครับ
หมูกรอบสูตรไบรอั้น นะครับผม
Wow.
จิ้ม น้ำจิ้มหวานนะครับนี่ครับ อือหือ อือหือ ครับผมหมูทอดกรอบสูตรไบรอั้นครับยายกินนะครับ
นี่ละคร
อ่า ครับ ครับหมูกรอบสูตรไบรอั้นครับอ่าให้ ตาคำกินนะครับผม
何？
กินหมูกรอบหมูกรอบ เอาจิ้มหน่อย อ่า อือหือเป็นไงครับรสชาติ หวานเจี๊ยบ มันบอกสีที่ได้ไปสีมัน
โอ้โอ้
อิหยัง
เอากินเนี่ย
โอ้ย อิหยังล่ะนี่
หมากรอบสูตรไบรอั้น
อืมอืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ